ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกแห่ง Turbo Talk วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu KB46 ปี 2027 ที่มีข่าวลือออกมารถกระบะที่สร้างกระแสฮือฮามาตั้งแต่ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเสียอีก สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่ชื่อเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีที่ Isuzu ดูเหมือน จะพัฒนาให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถอเนกประสงค์สุดแกร่ง และเทคโนโลยีเจเนอเรชันใหม่ เรามาวิเคราะห์ทุกสิ่งที่เรารู้ทุกสิ่งที่ได้ยิน และทุกสิ่งที่ทำให้รถกระบะคันนี้น่าพูดถึงกันดีกว่า สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจคือทิศทางการออกแบบว่ากันว่า KB46 ปี 2027 จะสานต่อแนวคิดการออกแบบที่โดดเด่นของ Isuzu ซึ่งหมายถึงเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นตัวถังที่บึกบึนขึ้น และส่วนหน้าที่กว้างขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น คาดว่ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมชุดไฟที่ทันสมัยขึ้นทั้งไฟเลด DRL ที่เพรียวบางขึ้น กันชนที่หนาขึ้น และรูปลักษณ์ที่ดุดัน โดยรวมทำให้รถดูพร้อมสำหรับทั้งการใช้งานในเมือง และการผจญภัยแบบออฟโรดแม้ว่าเรื่องนี้จะยังเป็นความลับอยู่แต่จากภาพหลุดแนวคิดเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าหลักอากาศพลศาสตร์ จะมีบทบาทสำคัญยิ่งงขึ้นช่วยให้รถกระบะยังคงประสิทธิภาพ โดยไม่สูญเสียความดุดัน ภายใต้ฝากระโปรง KB46 อาจเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.5 ลิตรรุ่นใหม่ Isuzu ได้พัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลที่สะอาดขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และปล่อยมลพิษต่ำ ดังนั้นระบบส่งกำลังนี้อาจมาพร้อมกับแรงบิดที่ดีขึ้น และการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นแหล่งข่าววงในบางคน ยังอ้างว่า Isuzu อาจทดสอบระบบไฮบริดอ่อนสำหรับ KB46 ไม่ใช่เพื่อความเร็วแต่เพื่อการตอบสนองคันเร่ง และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น หากเป็นเช่นนั้นจริงนี่จะเป็นก้าวสำคัญสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ KB ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานแบบคลาสสิกมากกว่า คุณสมบัติล้ำสมัย ภายในห้องโดยสารคาดว่า KB46 ปี 2027 จะก้าวไปอีกขั้นแทน ที่จะเน้นการตกแต่งภายในแบบเดิมๆ Isuzu อาจปรับโฉมรถรุ่นนี้ด้วยวัสดุที่นุ่มนวลขึ้นแผงหน้าปัด ที่เป็นระเบียบมากขึ้น และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ 10-12 นิ้วณจุดนี้แทบจะรับประกันได้ว่า Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto จะใช้งานได้จริงในขณะเดียวกันระบบความปลอดภัยต่างๆ เช่นระบบช่วยควบคุมเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานในรถกระบะทั่วโลกดัก